อ่ะก็สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับกับคลิปนี้คลิปฮานอยนะครับผมสำหรับวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนสามนะครับ ฮานอยเมื่อวานนะเข้ารอบเดียวนะตัวเจาะเนาะ เอ่อเข้าไปที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาดู ฮานอยประจำวันที่หนึ่ง ตัววิ่งรูดนะครับ ตัววิ่งรูดผมให้ไปที่ วิ่งรูดที่ แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้าซื้ออะไรก็ได้ขอมีแปดกับเก้านะครับสำหรับฮานอยวันที่หนึ่งนะครับ ตัวเจาะนะครับ จับไปที่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่แล้วก็ แปดเก้านะครับนะวันนี้เลขค่อนข้างที่จะสูงนิดหนึ่งนะครับแปดเก้าตนเองด้วยนะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่แล้วก็แปดเก้านะครับส่วนสามตัวนะครับผมให้ไปที่ แปดเก้าสามกับแปดเก้าสี่นะครับสองชุดนะครับแปดเก้าสาม เก้าสี่ อ่ะตัวเน้นนะครับเก้าสี่ เก้าสาม แปดสี่นะครับ แปดสาม เก้าสาม เก้าสี่ แปดสาม แปดสี่ แล้วก็มี อะไรอีกตัวหนึ่ง เก้าสองอ่ะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดสาม แปดสี่นะครับให้ห้าชุดนี้เป็นตัวเด่นนะครับสำหรับ ฮานอยนะครับผมนะถ้าจะเปิดหัวตั้งแต่เฉพาะกิจนี่ก็ work เลยนะครับ สามตัวแปดเก้าสาม แปดเก้าสี่วันนี้ขอให้แตกชุดสามตัวนะครับวันนี้แนวทางเยอะนะ ตัวเลขที่ผมจับให้ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเอ่อทุกสามแนวทางนะทั้งไทยทั้งรัฐบาลลาวนะครับผมอ่ะวันนี้ ก็ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับฮานอยวันนี้มาแบบสั้นๆจับเก้าชุดให้นะครับ เก้าชุดห้าเม็ดแตกแปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็ เก้าสองนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ขอให้ดวงเปิด ทั้งดวงทรัพย์ดวงการงานนะครับ ดวงเศรษฐีเปิดทุกคนนะครับผม โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ